สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ วันนี้อาจารย์ป้อมจะมารีวิวนะ extension ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ชื่อว่า MJ Stair นะครับ extension MJ Stair นะครับ ตัวนี้โหลดได้ฟรีนะครับที่ Warehouse นะครับ Extension Warehouse วิธีการทำงานก็คือไปที่ Windows นะครับ Extension Warehouse นะครับไปที่ Extension Warehouse นะ Windows Extension Warehouse นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะลงทะเบียนตรงนี้นะครับ เข้าไปนะปกตินะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า mj mj นะครับ stair ก็ได้ S T A I R นะครับ stair ก็จะมีคำว่า MJ Stair นะครับ ตรงนี้นะผมขึ้นมาฟรีนะครับโหแหมเพิ่งเปิดตัวเลยคนเลยใช้น้อยนะครับนะคลิกแล้วติดตั้งเลยนะครับ ก็จะได้ MJ Stair มานะครับอ่ะดูวิธีการติดใช้งานนะครับ ง่ายมากนะครับ ผมมีนะครับพื้นที่ที่ต้องทำบันได อันนี้คือ สาม เมตรนะครับ เอาละเรามาคำนวณดูดีกว่าว่าบันไดของเรานะครับ มันจะนะครับขึ้นยังไงนะยกตัวอย่างเช่น ผมมีระยะแรกคือ สาม เมตร และระยะที่ สอง คือ สอง เมตรนะครับอ่ะโอเค สาม เมตรนี่ไม่น่ามีปัญหานะง่ายๆครับ ผมก็กด T tape นะ ดึงออกมานะครับ สมมติจุดเริ่มต้นคือบันไดตรงนี้ แล้วก็ดึงมาอีก หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตรนี่คือความกว้างของบันไดนะครับอ่ะดูวิธีการนะครับทำงานง่ายมากนะ ไปที่คำสั่ง Windows นะครับ จะเจอคำว่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ extension extension นะครับ แล้วเจอคำว่า MJ Stair นะครับ MJ Stair คลิก MJ Stair ครับ เอาล่ะนะครับ มันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ให้เราเลือกนะครับ อันแรกเรียกว่า stair riser คือความระยะลูกตั้ง หรือความสูงสูงสุด ระยะลูกตั้ง หรือความสูงของบันไดครับ ในกรณีนี้ของเรานะเป็นบันไดตรงนะครับ บันไดตรงผมแนะนำนะครับ ถ้าบันไดตรงอย่างเดียวนะ ให้เราเลือก total height ครับ ความสูง ความสูงทั้งหมด ซึ่งความสูงทั้งหมดก็คือนะครับสามเมตรอ่าเดี๋ยวนะ total height โอ้โห ลืมลืมไปลืมไปอ่าตรงเนี้ยเป็นระยะศูนย์จุด คือเป็นตุ๊กตาก่อนดีกว่าสวัสดีครับไอ้ total height ตรงเนี้ยนี่คือลูกตั้งเนาะลูกตั้งของเราเนี่ยตามกฎหมายนะครับ มันจะอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบ เซนใช่ไหมแต่ตอนนี้เราขอใช้ประมาณ สิบเจ็ด เซนก่อน สิบเจ็ด เซนนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด เซนนะ และผมจะเอา total height อ่ะนะครับ ตรงนี้นะ dropdown เมนูนี้เป็น total height นะ ไม่เอา number of stair นะครับ ก็คือไม่เอาจำนวนขั้นนะ เพราะเราไม่ได้คำนวณ ให้เรามาที่ total height เราเลือกนะครับ สาม เมตร สรุปนะครับว่าเราเลือกนะครับ ตรงนี้นะ เราเลือก stair riser นะครับ ความสูงคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ก็คือระยะลูกตั้งความสูงประมาณ สิบเจ็ด เซน และ total height ครับ อยู่ที่สามเมตร บันไดเลือกได้หลายแบบนะครับ หลาย type นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอา type อะไรดีเอา type A ก่อนก็ได้นะครับ type A นะ แล้วก็ up นะครับ up คือขึ้นนะครับอ่ะตามนี้ครับกดโอเค จากนั้นนะครับเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ คลิก เอาละลากไปตามแนวความกว้างของบันไดครับ ตรงนี้ คลิก จากนั้นดึงขึ้นครับ แปะตรงนี้ครับ คลิกสองครั้งครับ เราจะได้บันไดขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่ะเรามาดูระยะ ระยะลูกตั้งนะครับ นี่ ระยะลูกตั้งคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหกห้า อ่ะมาดูระยะลูกนอนครับ ระยะลูกนอนคือศูนย์เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละชิปค้างไว้แล้วก็มาแปะตรงนี้อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหกห้า อืมสรุปแล้วคือถ้าระยะมีสามเมตร ไม่ได้ครับเพราะว่าสังเกตนะครับว่าตรงเนี้ยมันต่ำมากเลยคือจริงๆกฎหมายน่าจะยี่สิบสองเซนนะนะครับประมาณการไว้ที่ยี่สิบสองเซนอันนี้อ๋ออันนี้คือ ศูนย์จุดสอง ไม่ได้นะครับไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้เห็นไหมครับอ่ะเรามาดูระยะลูกตั้งก่อนอ่ะโอเคถ้าไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เราก็มาแก้ใหม่ครับเราก็มาที่ extension mj stair เห็นไหมครับเราก็เอาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้วระยะความสูงคือสามเมตรกดโอเคครับอ่ะเราดูอีกทีครับคลิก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 อ่ะเรามาดูดิเป็นยังไงนะครับระยะ